สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
โอ้ยแฝดอรหันต์ โอ้ยแมงขนูนเห็นอะไรบ้านี้ ฮะ ศรีมร พรชัย เฮ็ดอะไรมันจะสิลง
มีหัดแมงอันนั้นนำมีหัดแมงขี้ให้
ฮะ แมงสะ
มีหัดแมงสร้าง
บ้านเขาเอิ้นแมงขี้หาย
บ่แม่นได้คนมากวนนี่นะแท้ขนาด
โอ้ย
ปกติร้ายได้นี่ไปเหียนได้นี่ เห็นสองสามโต
คนผ่าไปแล้ว
กล้องบ่เห็นเลยกล้อง
อ่ะมาพื้นดู
โอ้หลายอยู่เด้อมีแต่ตามันเนาะพี่น้องเนาะ
มาจัดคนละต้น
โอ้ยแหน่แหน่หาย โอ้ตาย คู่แฝดอรหันต์ลุยล่ะ ไม่ใช่ก็คือบ่เห็น เห็นได้ยินแต่เสียงมันบินพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่
มาจับหัวนี่
แมงขนุน
บินมาปั๊บปั๊บ
แมงจีนูน
นี่ ปั๊บ จับได้
เข้าป่าพี่น้องมานี่ นี่ใช่ละ นี่นี่นี่เอาทางมาไอพรไซเอาทางมา นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทางขึ้นไปตรง ลงไปละ จะเข้าหายังการดอกพี่น้องเอ้ยทางนั้น <laughs> เขาหายังกันวะ <laughs> สู จะหน่อยสิลืม <coughs> มัวแต่ไปหาถ่ายคลิปอันขอบใจอันได้เงินเลยกะ ถ่ายคนถูกคนยากเนาะพี่น้อง อย่ามันสิลืมหะนะ จะนั้นสิลืมหาอยู่หากิน อ่ะ ทั้ง
เดี๋ยวมันอยู่ทางเดียว
ใช่
นี่
อยู่ป่าพี่ได้พี่น้องมัน ยังไปยังมานี่ความม่วนนี่ยันลึ ยันลงทางออกโอ๊ย อีนาคนี่ ดู ศรีมร พรชัยพี่เด้อเฮ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องอรหันต์น่ะขยันคือหยังนี่ <laughs> ฮอนบ่ไปฮอนนำเบาหมีซับ ไสคือเห็นแต่มันบินอยู่นี่ตั๊กแตนข้อยเห็นตั๊กแตน ซุมเจ้าเคยเยื้องอยู่ตั๊กแตนน่ะ
เคย
ฮะมันอยู่นำต้นอิหยัง
มีช่องเขียว
นี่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  นี่นี่โอ๊ย พี่น้องเห็นแล้วได้สิได้วะ
แต่
เดี๋ยวๆข้อยสิจองลงให้ซุมเจ้าเก็บจับเอาเด้อ มันบ่ตกได้
นี่บินลง
เดี๋ยวๆๆๆโอ๊ยเด้
ตกเบิด โอ้มันก็ตกลงเลย
อิหยัง หึ
เอา ปีนไปเรื่องของง่ายจะขึ้น ก็คือ
ซุมเพิ่นน่ะเห็นแบบ
กลางออกไว้
ตื่นเต้นอลังการอีหลีหลอ
มาสิจับสนนะ ดึงสนมา
เฮาคือบ่ค่อยเห็นเอ้า
อันนี้สนมันนี่มั้ย
คือว่าเราบ่มีโคม
ดึงเขา ย่างออกไปห่างจะออก
พี่น้อง
ต้องใช้เวลา
สรุปแล้วพากันมาประพาสป่าตอนกลางคืน
หลงทาง
บริลง
ตอนนี้เราอยู่ที่
จักอยู่ไส
ป่าช้า
อมรากากีทางที่ดีของนางคือที่ป่าช้า พาเข้าแต่ป่าช้าอะไรได้ เจ๊
มันออกที่ออก
ทางใดนี่
ไกลๆว้าวไป
ฮะ
ออกนี่จัง
พี่น้อง พี่น้องจะนั่งกันถามว่า
ไปเลยทางไหนนะย่างแม่เขาไกลๆ
ทางกลับบ้านทางไหนคะนางสิว่าอีกแล้ว
ก็ย่างเข้าไปในเตียง
พูน ประพาสป่าอิหยังบาดนี่
ทางไหนใกล้
พูน พูนแม่นหยัง
ลากไปเลยนะครู
เออ
ออกข้างๆเลย
เนี่ยอยู่นี่
เอา
เห็นอยู่
เด็กๆอุ้ยมาคีโซมอน
ไม่ใช่มาคิดชั่วโมง
เออหมักอิหยังเกาะ
มักเมา
คีมอน
เออ
เอาเรื่องเมยนี่กะเว้ย
หมักยิ่งบังโพนะ
โอ้แกงเสนูขักจะได้น่ะ
เบิ่งนี้นะมันลุ่นเบิ่งแล้ว
อุ้ยแมงหามพีนี่
หามผี
มึงแน่นี่ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยอยู่นี่
ออกดูน้ำ
โอ้ตัวใหญ่โอ้ใหญ่ดิ
เอาไปจัดการขว
หัวแทบนี่
โอ้กูรู้สึกสยองเด้
เฮ้ยเอาอย่างนั้นระบาดได้ เมยมาเงี้ยมาเงี้ย
หัว
ขัวแซ่บดิพี่น้อง
<laughs> กินไปถั่วเนาะพี่น้องบ่าวกัปตัน
มีไผก็ย่างก้อน
เอา
เรียกร้องความสนใจอยากให้เขาไปกับนาง
อย่างมันมีหรือบ่มี
จาก
นี่อยู่จัก
ไปแล้วกูง่วง
ที่นางเอิญนะนางว่าต้นต้านางบ่ได้เอิญว่าแม่ขนูจักดี
เมื่อเยืองดูเฮ็ดที่ต้นเต้านี่นะ
แต่บ่เห็นแมงขนุน
มันมีกับหาทางออกก่อน
อันนี้ออกข้างแล้วก็จะย่างเขาเรียวเขา
เดี๋ยวไอ้
แม่น
แห้ง
ถ่าย
สะบอ
กะไก่แห้งกะไก่แห้ง
พ้นตก ถ่ายพ้นตกแม่ง
เอา
แม่นค่ะวะ
ขนุนใหญ่กินกับมันเยื่องแถวนี้ต้นเต้าลายอยู่
โอ้
เฮาว่าในพวกเขียวนะแม่ขนุนใหญ่
พี่น้อง
เขียวนะนั่นเด้อว่าน้องสุกว่านะ
เออจักจั่นเหี่ยวลงมาหวดบ่นี่
แล้วเด้อ
ไม่ใช่
ที่มันงูนั่น
ห้ามถึกหนาบ่
เอามากินด้วยจัดการ
ไอ้ไหม ตะกี้นะ
เยืองดูเมยนี่
ตะกี้นะได้แมงกะนอนทำซี่คนนี้น่าไอ้ไว้นะ
มีเยอะ
เอาพูดน้อยๆนะก็มาน้ำเขา
เต้ากำลังขึ้นบุก
ส่วนนั้นได้ซะ
เออได้ อ๋อแม่ครับพี่ลายดี ขายมันใหญ่จะมาเอามึงผูกเอาเฮ้ย ได้ ไก่มันหยำแต่สุด
ป้า
อะไรมันคือน่านทะลุถ้าบ่ปกติมันบ่ได้ใหญ่ปานนี้นะ
ดอกน้อยๆจัง
กำลังนะ
เดี๋ยวสิออกในทาง
ยามกลางเว้นนะมันน้อยๆอย่างใด
มันมืดแล้วมัน
ส่องทะลุ
แต่ว่าคราวนี้นะมันหก เราบ่อยากย่าง
อ้าวหม่องนี่คือเป็นบริเวณ
แต่กี้นะเขาสาวหน้าบ่ได้แถวนี้นะ
เอา
แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดแล้วก็มันจะป่าก็เป็นที่เรา
พี่มอนยังมาดูนี่
โอ้เหี้ยมาดูซูนี่ มันในกกเต้านี่ เมยมีเยอะ
บ่มี
เนี่ยแม่งขนุนมันต้องไอ้กุกคาอยู่กลางของนะ
หันหน้ามาดูซิมอนพอนไซ
กินกันคือแล้ว
บ่เห็น ในใช้ทางกระดับบ่ค่ะ
กั้นลงในเยี่ยมพูดนะเมย
โอ้ยจะเอาจุจีลงในดำคือหลือเลย
เอาผมไม่จะจริงไง
พี่
ที่สุดของจริงว่าตัวน้อย
พอได้แต่แก้ม
โอ้ย
เยี่ยมดูเมยต้นนี้
บ่มี
ยามกลางคืนก็งามไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้องก็เงียบดี ยามกลางเว้นสิงามกว่านี้
บ่มี
แม่นบ่บ่ได้แม่นม่วงก็ซอได้
หมวกกระซอหมวกกระซอ หมวกกระซอหมากใหญ่
อิหยังพอคือเวอร์แท้
เอามันหมากใหญ่เฮ้ยมันงาม เนื้อมันจะน้อยน้อย
เย่เราไป
บ่แม่นเอื้อกหล่องติ
แป้งม่วงมันพุ่น
พี่น้องยามกลางผังกลางคืนเจมาลา
อันนี้เป็นหมวกกระซอได้หมวกอย่างนี้
เจ
อ้าว
เอา
มันก็เป็นอุปุอิปีจริงนะ
เออ
นั่นนะ
มันม่วงห้อยตัวนี้
แม่ม่วงแรดนี่
ห้อยกับกี้
เออมันเป็นหน่วย
เอาแปลกวันบางม่วงต้นนี่
เออมึงนี่นะ
ม่วงคำก็บ่แม่นม่วงกระซอก็บ่แม่นนะ
นี่นะ มักม่วงขี้ทูดนะฉันนะ
ได้บางแง่แปลก เออหมากนะ
เออกระปุกกะปิ
ตะปูตะปี
นั่นนะ
นี่
คืออำมาลากากีค่ะพี่น้องรู้นะสวด
อีหยังสุดสวนหน้าตาเนี่ย
เจ มารีวิวมันดูนี่ยังประสวดแท้
สวนหน้าสวนหลัง
อ๋อ
อันนี้สวนนางปลูกกล้วยๆเห็นพญาแม่ได้งาม
ปลาตะเจก็กลัวเจ้า
วันนี้ต้นกล้วยฉันใหญ่บนแหละ
งัวบ่ได้เข้า
โอ้ยบาโฟนมานี่คือซ้ำจะขึ้นนี่เต็มเลยนี่
มึงนี่มาพริกฉัน
สุกค่ะบ่มีผู้เก็บ
โอ้ยแต่ว่ามีกบเนาะขอเดี๋ยวไปเยี่ยมมากบก่อน
โอ้ยหมักพริก
กบลาย
หมักพริกฮะนะ
ไอ้นี่มันแค่เลย
มาข้อเป็นอยู่นี่
มันเป็นอันนี้มาข้ออันนี้เป็นยำแรง
แมงแคงแมงแคง
เกี่ยวเขาแล้ว
เขามาเรื่องนี่เขาหอนซ้ายได้มาแกง มันล่ามไหมหรอ
มันจะเป็นช่วงเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแล้ว
ฝนตกแล้ว
เพิ่นปลูกต้นกล้วยตั้งแต่ยามพู้นแหละมึงทรง นี่บัดยามฝนขึ้นมานี่มันก็ขึ้นมาเต็มเลยนี่
ทางว่าบ่เขามันงาม
มันเข้าบ่ได้ดอก
อย่าพาไปทุกเล็กน้อย
พี่น้องสิได้เมื่อแล้วเด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ยสรุปแล้วประพาสป่า สายซิมอนพรทราย เบิดแล้วบัดนี้ หือ เฮาสิไปไสกันบัดนี้ โอ้ย
แล้วกลับ
อันนี้
ของซิมอนพรทราย
โอ้ซ้ำกันกับซีมอนฟอนไซ
อืม
ไปไหนแม่ไปเบิ่งในเฮือนมึงน่ะ
ไปไม่ชอบเยี่ยมต้นมะขาม
เออ
ลูกค้ามใส่
ในไสมีกกขาม
โอ้อีโพ เอาพอแล้ว
ได้กบ กบไง
ใส่มือของฉัน
พี่น้อง
อะไรเออ
บ่เอาแล้วแมงขนูนน่ะมันน้อยโพด
จะเอายังไปดีนะ
นี่เด้ <laughs>
ปิด ตายจะ
ขอบใจพี่น้องที่ติดตาม เอาไว้ส่ำนี้แหละ
อ๋อ